ปีนี้ เรามีธีมว่าปีแห่งการขยายอาณาจักรของพระเจ้าในวันนี้ก็จะขอต่อนะครับ ภาค2นะครับเรื่องพลังเพื่อขยายอาณาจักรของพระเจ้าก่อนที่เราจะมาพูดถึงพลังเนี่ยเราต้องถามสักนิดหนึ่งก่อนว่าจะเข้าอาณาจักรของพระเจ้าได้อย่างไรคนเราจะเข้าอาณาจักรของพระเจ้าได้อย่างไรต้องบังเกิดใหม่เคยมีคนหนึ่งเหมือนกันคนนั้นชื่อว่านิโคเดมัสเขาก็มาถามพระเยซูสงสัยเรื่องนี้และจะอ่านจากพระคำพระเจ้าเรื่องนี้ว่า พระเยซูตรัสตอบโดยประกาศว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่า ไม่มีใครเห็นอาณาจักรของพระเจ้าได้ถ้าเขาไม่บังเกิดใหม่ นิโคเดมัสทูลถามว่าคนจะเกิดใหม่ได้อย่างไรเมื่อเขาแก่แล้วแน่นอนเขาไม่อาจเข้าไปในครรภ์มารดาเป็นครั้งที่สองเพื่อเกิดออกมาใหม่ พระเยซูตรัสตอบว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าไม่มีใครสามารถเข้าอาณาจักรของพระเจ้าได้ถ้าเขาไม่เกิดจากน้ำและพระวิญญาณ มนุษย์ให้กำเนิดมนุษย์แต่พระวิญญาณให้กำเนิดวิญญาณ ท่านไม่ควรแปลกใจที่เราบอกท่านว่าต้องบังเกิดใหม่ลมพัดไปที่ไหนก็ได้ตามใจชอบ ท่านได้ยินเสียงลมแต่ท่านไม่อาจบอกว่ากล่าวว่ามาจากไหนหรือจะไปที่ไหนทุกคนที่เกิดจากพระวิญญาณนั้นก็เป็นเช่นกันการเข้าในอาณาจักรของพระเจ้านั้นมีทางเดียวต้องเกิดใหม่ ต้องเกิดใหม่ และพระเยซูคริสต์ก็อธิบายว่า ผู้ที่เป็นมนุษย์คือพ่อแม่เรา เขาให้กำเนิดมากับร่างกายและเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับผู้ที่เป็นพ่อผู้ที่เป็นแม่ของเราแต่พระเจ้าสอนว่า เกิดครั้งเดียวไม่พอ ต้องเกิดครั้งที่สองเพราะอะไรครับต้องบังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณมีแต่พระวิญญาณของพระเจ้าที่จะให้วิญญาณใหม่เกิดในเรา คือเมื่อคนเราเกิดมาในโลกนี้เราก็มีทั้งร่างกายมีจิตใจแล้วมีวิญญาณแต่วิญญาณที่ไม่รู้จักพระเจ้าเป็นวิญญาณที่เรียกว่าตายทั้งเป็น นั้นถ้าว่าร่างกายจากไปวิญญาณก็จากไปต้องอะไรครับตกนรกตลอดนิรันดร์เพราะว่าวิญญาณนั้นไม่ได้เข้าในอาณาจักรของพระเจ้า พระเจ้าบอกนิโคเดมัสว่าเนาะนิโคเดมัสคุณใกล้แล้วนะแต่ว่าคุณต้อง กลับใจเชื่อ ในพระเยซูแล้วเมื่อนั้นเองพระวิญญาณพระเจ้า จะเป็นผู้ที่ให้ วิญญาณใหม่เกิดภายในเรา วิญญาณนั้น จะเป็นลักษณะไหนพี่น้องลักษณะคล้ายพระเจ้าพระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นพระเมตตา พระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงให้เรามีลักษณะชีวิตที่สำแดงออกที่มีลักษณะเหมือนพระองค์มากยิ่งขึ้น แต่ทางเดียว ที่เราสามารถเข้าอาณาจักรพระเจ้าได้คือต้องเกิดใหม่หลายครั้งเราจะมาเชื่อในพระเจ้าเพราะว่า เรามีความต้องการและความจำเป็นในชีวิตของเรา ก็ไม่ผิดครับได้พระองค์พร้อมที่จะช่วยทุกเรื่องในชีวิต แต่บางครั้งเราคิดว่าเราจะให้พระเจ้ามาเข้าส่วนในชีวิตของเราให้ดีขึ้นในด้านนี้ด้านนั้น พระเจ้าก็โอเคพระเจ้ายินดีที่จะช่วยทุกด้านในชีวิตแต่เมื่อเรามาเข้าส่วนในอาณาจักรพระเจ้าเราจะเห็นว่าแท้ที่จริงไม่ใช่แค่เอาพระเจ้าเข้ามามีส่วนเราแต่เราขอเข้าส่วนในแผนการอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าก็คือเข้ามามีส่วนในอาณาจักรของพระเจ้าซึ่งจะอยู่นิจนิรันดร์พระเจ้าบอกว่าเมื่อเราเข้ามา บังเกิดใหม่ในอาณาจักรพระเจ้าพระเจ้าจะให้เรามีอะไรครับมีชีวิตที่สะท้อน แผนการพระเจ้าที่บอกพี่น้องว่าท่านแรกเราคิดว่าขอพระเจ้าทรงช่วยเรานะแค่นี้ก่อนแต่พระเจ้าบอกว่าลูกนะการเข้าส่วนในอาณาจักรเราเรามีมากกว่าให้ลูกคือเราให้ชีวิตกับลูกที่ครบบริบูรณ์ชีวิตที่รับการเปลี่ยนแปลงให้เหมือนพระบิดาเจ้ามากยิ่งขึ้นในมัทธิวบทที่13ข้อ31ถึง32พระเยซูก็สอนเรื่องอาณาจักรของพระเจ้าบอกว่าพระองค์ทรงยกคำอุปมาอีกข้อหนึ่งว่า อาณาจักรสวรรค์เปรียบเหมือนเมล็ดมัสตาร์ดซึ่งคนเอาไปเพาะไว้ในทุ่งของตน แม้เมล็ดนั้นเล็กกว่าเมล็ดทั้งปวงแต่เมื่องอกขึ้นก็ใหญ่ที่สุดในสวนและกลายเป็นต้นไม้ให้นกในอากาศมาเกาะกิ่ง ธรรมชาติของอาณาจักรพระเจ้าคือขยาย สิ่งที่มีชีวิตต้องขยายต้องเจริญเติบโตแม้แต่เด็กเล็กเกิดมานะครับโอ้น่ารักแต่ว่าเราคาดหวังว่าจะเห็นการพัฒนาการการเติบโตและพระเจ้าก็เช่นกันพระองค์อยากจะเห็นอาณาจักรของพระเจ้าขยายไม่ใช่เพื่อมีอาณาเขตเยอะๆ แต่ว่าพระเจ้ารักทุกคน อยากให้ทุกคนเข้ามามีส่วนในอาณาจักรที่พระเจ้าเตรียมไว้คือ แผ่นดินสวรรค์ในโลกนี้จะอยู่ ชีวิตที่พระองค์เองเป็นผู้ที่ทรงมาเพื่อให้ชีวิตที่ครบบริบูรณ์และในโลกหน้าพระองค์สัญญาว่าพระองค์เตรียมสวรรค์ให้เราอยู่ แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับว่าพระองค์ได้ประทานพลังเรียกว่าเป็นพลังอย่างมหาศจรรย์สำหรับเราในการขยายอาณาจักรของพระเจ้าครับวันนี้อาจจะพูดถึงพลังสามด้านเพื่อขยายอาณาจักรพระเจ้า พลังสามด้านเพื่อขยายอาณาจักรของพระเจ้า2ทิโมธีบทที่1ข้อ7เขียนไว้ว่าเพราะ พระเจ้าไม่ได้ส่งให้เรามีใจขลาดอาย แต่ประทานใจอันเปี่ยมด้วยฤทธิอำนาจความรักและการรู้จักบังคับตนเองแก่เรา ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าให้สามพลังนี้ให้กับเรา ไม่รู้ว่าในปีนี้เราจะเจอสักกี่พลังเนี่ย <laughs> มีหลายหลายพลังนะครับแต่วันนี้ขอเอาสามอย่างนะครับ พลังสามด้านมีอะไรบ้างครับมีความรัก มีฤทธิ์อำนาจและการรู้จัก บังคับตนเอง การรู้จักบังคับตนเองเป็นสามด้านนะครับที่พระเจ้าให้กับเรา เอาละด้านแรกให้เรามาพูดถึงเรื่องพลังแห่งความรักทุกเรื่องใน เกี่ยวข้องกับอาณาจักรพระเจ้าจะเริ่มต้นและมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่ความรักของพระเจ้า ยอห์นบทที่3ข้อ16ก็เขียนไว้ว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีอะไรครับ ชีวิตนิรันดร์ขอบคุณพระเยซูนี่คือพลังแห่งความรักเพราะพระเจ้าทรง รักโลกจึงได้ประทานพระเยซูมาเพื่อเป็นการสร้างและขยายอาณาจักรของพระเจ้าเริ่มต้นด้วยความรัก ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเป็นความรัก ความรักนั้นเป็นพระลักษณะเรียกว่าเป็นนิสัยของพระเจ้า พระเจ้าทรงเป็นความรัก มนุษย์เรามีความรัก แต่พระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าเป็นผู้กำหนดว่ารักคืออะไร ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเป็นความรักและพระคำพระเจ้าได้ เขียนเพิ่มเติมขยายความให้เราเข้าใจเรื่องความรักของพระเจ้าในหนังสือ1ยอห์นบทที่4ข้อ7ถึง10ว่า เพื่อนที่รักทั้งหลายให้เรารักซึ่งกันและกันเพราะความรักมาจากพระเจ้าทุกคนที่รักก็ได้บังเกิดจากพระเจ้าและรู้จักพระเจ้าผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงเป็นความรัก นี่คือวิธีที่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์ท่ามกลางเราทั้งหลายคือพระองค์ทรงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลกเพื่อเราจะได้มีชีวิตโดยทางพระบุตรนั้นนี่คือความรักไม่ใช่ที่เรารักพระเจ้าแต่พระเจ้าทรงรักเราและทรงส่งพระบุตรของพระองค์มาเป็นเครื่องบูชาลบบาปของเรา ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเป็นความรักและได้ทรงสำแดงความรักของพระองค์ต่อเรา โดยที่พระเยซูพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า ได้มา แลกชีวิตพระองค์เองเพื่อเป็น เครื่องบูชาลบล้างบาปของเราพระเจ้าทรงเรียกเรา ไม่ใช่ด้วยการขู่เข็น ไม่ใช่โดยการบังคับ แต่ว่าความรักของพระเจ้าเรียกเราเข้ามาหาพระองค์นี่คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดถ้าเราจะใช้อำนาจการบังคับการขู่คนอื่นในที่สุดเขาอาจจะต้องทำสิ่งที่เรา บอกให้เขาทำแต่ไม่ได้ทำด้วยใจ ทำด้วยการฝืนใจเพราะถูกบังคับ แต่วิธีการของพระเจ้านั้นพระเจ้าให้ความรักเป็นสื่อในการที่จะให้เราเข้าหาพระองค์เจ้า และพระองค์บอกว่าพระองค์ทรงโปรด สำแดงความรักลักษณะความรักคือการสำแดง สมมติว่าเราหลงรักสาวคนหนึ่งนะครับ แอบรักอยู่คนเดียวในใจนะครับ ก็อยู่ตรงนั้นนะอยู่ในใจ <laughs> เราจะไม่ได้ใจเขาแล้ว <laughs> ก็ผู้ชายบางคนก็ขี้อายหรือว่าผู้หญิงอาจจะไม่กล้าใช่ไหมครับมันก็อยู่แค่นั้นลักษณะของความรักแท้ต้องอะไรครับมีการสำแดงต้องมีการให้พระคำพระเจ้าในยอห์นบทที่3ข้อ2บทที่เราอ่านไปแล้วบอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักจนได้อะไรครับ ประทานให้ ดังนั้นข้อพิสูจน์รักแท้คือให้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักที่เป็นพลังของพระเจ้าเพื่อขยายจากพระเจ้าและเรารับความรักของพระเจ้าและเรามอบให้กับคนอื่นเอาละพลังที่สองที่จะพูดถึงในวันนี้คือพลังของฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าพลังของฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าพระเจ้าจะให้ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าไหลผ่านเรา ซึ่งพร้อมกับความรัก ก็คือฤทธิเดชฤทธิเดชเพื่ออะไรครับเพื่อปลดปล่อยให้คนเป็นอิสระ <laughs> ไม่ใช่ฤทธิเดชที่จะมาบังคับบังคองคนไม่ใช่ แต่เป็นฤทธิเดชของพระเจ้าที่จะปลดปล่อยพระเยซูคริสต์บอกว่า ขโมยหรือว่ามารย่อมมาเพื่อลักฆ่าทำลาย เนี่ย มารก็มีแผนสำคัญตอนนะครับลักฆ่าและนี่จะทำลายไปเลยแต่พระเยซูคริสต์ตรัสว่าเรามาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิต และจะได้ชีวิตอย่างครบบริบูรณ์ดังนั้น ขอบคุณพระเจ้าสำหรับฤทธิเดช พระเยซูคริสต์พระองค์ ได้มาเพื่อที่จะประกาศอิสรภาพอย่างแท้จริงให้กับคนที่เชื่อในพระองค์ให้ได้ออกมาจากอาณาจักรแห่งความมืด อาณาจักรที่ ถูกกดเอาไว้ ด้วยความผิดความบาป และเข้ามาสู่อาณาจักรของพระเจ้าที่รับอิสระและเสรีเราเคยอยู่ภายใต้นะครับอารมณ์ความรู้สึกที่รุนแรงเราอยู่ภายใต้สิ่งนี้สิ่งนั้นอยู่แต่เมื่อเราเข้าในอาณาจักรพระเจ้าเราขออยู่ภายใต้จอมราชาที่เต็มไปด้วยครับความรักและฤทธิเดช ความเจ็บไข้ได้ป่วยทุกอย่างนั้น สิ่งเหล่านั้นจะต้องอยู่ภายใต้ฤทธิ์อำนาจของพระนามของพระเยซูเอเมนไหม เอเมน เพราะว่าพระเยซูคริสต์มาประกาศอิสรภาพพระองค์ทั้งประกาศและพระองค์ รักษาคนนี้คนนั้นคนง่อยนะก็เดินได้คนตาบอดก็มองเห็นได้พระเยซูได้ทำการอัศจรรย์ที่โอ้โหเหนือธรรมชาติคำสอนของพระเยซูก็มีสิทธิอำนาจคือพระเยซูได้ใช้ฤทธิเดชของพระเจ้าที่เหนือธรรมชาติในหลายๆด้านในการสร้างอาณาจักรของพระเจ้าในมาระโกบทที่1ข้อ22บอกว่าประชาชน ล้วนทึ่งในคำสอนของพระองค์ยิ่งนักเพราะพระองค์ทรงสอนพวกเขาอย่างผู้มีสิทธิอำนาจผิดกับพวกธรรมจารย์คำสอนของพระเยซูที่เราฟังจากพระคำพระเจ้ามีสิทธิอำนาจในการเปลี่ยนแปลงคนได้ขอบคุณพระเจ้านี่คือพลังของคำสอนของพระเยซูและพระเยซูก็ทำการอัศจรรย์ที่เหนือธรรมชาติหลายอย่างเมื่อเราอ่านในพระคัมภีร์เราจะพบเรื่องไม่ว่าจะเป็นการห้ามพายุ ในการที่จะโอ้พระองค์มีอำนาจในการที่จะเลี้ยงคน 5,000 คนได้พระเยซูก็รักษาโรคต่างๆและพระเยซูก็ใช้อำนาจเหนือวิญญาณชั่วผีร้าย ซึ่งพระเยซูในลูกาบทที่11ข้อ20เคยตรัสว่า แต่หากเราขับผีออกโดยนิ้วพระหัตถ์ของพระเจ้าอาณาจักรของพระเจ้าก็มาถึงท่านแล้ว ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระเยซูเป็นผู้ที่มีอำนาจและพระองค์ทรงมอบสิทธิอำนาจนั้นให้กับเหล่าสาวกของพระองค์ให้เขาทำเหมือนกับพระองค์ในการขยายอาณาจักรของพระเจ้าในลูกาบทที่9ข้อ1และข้อ2บอกว่าพระเยซูทรงเรียกสาวก12คนมาพร้อมกันและพระองค์ประทานฤทธิเดชและสิทธิอำนาจที่จะขับไล่ผีทั้งปวงและรักษาโรคต่างๆให้กับพวกเขาและพระองค์ก็ทรงส่งพวกเขาออกไปประกาศเรื่องอาณาจักรของพระเจ้าและรักษาคนเจ็บป่วยว้าวออกไปเขาก็ประกาศเรื่องราวของพระเจ้าพร้อมกับการขับผีและการรักษาโรค ไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกใหม่นะครับในการที่เราเน้นฤทธิเดชในการประกาศข่าวประเสริฐเพราะว่าเป็น แบบอย่างที่พระเยซูคริสต์ทำให้ดูก่อนว่าขณะที่เราประกาศข่าวประเสริฐเรื่องราวของพระเจ้าเชิญคนเข้ามาในอาณาจักรพระเจ้านั้นเราจะใช้อำนาจของพระเจ้าในการที่จะไม่ขับไล่ผีแล้วก็รักษาโรคเพราะว่าพระเยซูเป็นผู้ที่มีอำนาจมอบให้กับสาวกและจากนั้นพระองค์ทรงสัญญาว่าพระองค์จะมอบสิทธิอำนาจ แบบเดียวกันให้กับเราในการที่เราร่วมมือกับพระองค์ในการขยายอาณาจักรของพระองค์กิจการบทที่1ข้อ8แต่ท่านทั้งหลายจะได้รับฤทธิ์อำนาจเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือพวกท่านและพวกท่านจะเป็นพยานฝ่ายเราในกรุงเยรูซาเล็มและทั่วแคว้นยูเดียกับสมาเรียจนถึงสุดปลายแผ่นดินโลก พระองค์ทรงสัญญาว่าทุกคนที่เชื่อในพระองค์ จะได้รับฤทธิเดชจากพระเจ้าในการประกาศข่าวประเสริฐแต่ตอนนี้อยากจะพูดถึงพลังที่3พลังสุดท้ายแล้วเป็นพลังของการรู้จักบังคับตนเองพลังการรู้จักบังคับตนเองซึ่ง พลังนี้เป็นพลังที่พระองค์ให้กับเราในการขยายอาณาจักรของพระเจ้า คือสองพลังนะครับพลังแห่งความรักพลังฤทธิ์อำนาจพระเจ้ามันยิ่งใหญ่มาก ดังนั้นคนเราจะมาใช้พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์จะให้เรานะครับมีการรู้จักบังคับตนเอง ซึ่ง จะช่วยปกป้องเราในการที่เราจะไม่ใช้ในทางที่ผิด ใน พระเยซูเป็นผู้ที่เป็น วางแบบอย่างให้กับเราในเรื่องนี้ ในหนังสือมัทธิวบทที่24 20ถึง27นั้น พระเยซู กำลังอยู่ในสวนเกทเสมนี แล้วก็ ในเวลานั้นพระองค์ก็ กำลังสอนนะครับสาวกของพระองค์ก่อนเรื่องอาณาจักรของพระเจ้านะครับ แต่ว่ามีขณะที่พระองค์อยู่ในสวนเกทเสมนีพระองค์ต้องอธิษฐาน แล้วก็พระองค์ก็อธิษฐานว่า พระบิดาเจ้า ถ้าเป็นได้ขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไป อธิษฐานแล้วนะอันนี้คือใจอันนี้คืออารมณ์ความรู้สึกการเป็นมนุษย์ของพระเยซูพระองค์ไม่อยากจะรับแบกเอาบาปทั้งสิ้นแต่พระเยซูคริสต์ได้อธิบายอธิษฐานด้วยว่าแต่อย่าให้เป็นตามใจเราขอให้เป็นตามพระทัยของพระบิดาดังนั้นแม้แต่พระเยซูคริสต์เองพระองค์ในฐานะสภาพเป็นมนุษย์ยังต้องมีการรู้จักบังคับตนเองด้วย พระเยซูสอนเรื่องในมัทธิว 26ในมัทธิว 16 ข้อ 24 ว่าแล้วพระองค์ตรัสกับเหล่าสาวกว่าหากผู้ใดปรารถนาจะเป็นสาวกของเราให้ผู้นั้นปฏิเสธตนเองรับกางเขนของตนแบกและตามเรามา เพราะผู้ใดต้องการจะเอาชีวิตรอดผู้นั้นจะเสียชีวิตแต่ผู้ใดที่พลีชีวิตเพื่อเราผู้นั้นจะได้ชีวิต จะมีประโยชน์อะไรกับคนคนหนึ่งที่จะได้โลกนี้ทั้งโลกแต่ต้องสูญเสียจิตวิญญาณของตนหรือใครจะเอาอะไรมาแลกกับจิตวิญญาณของตนได้ เพราะบุตรมนุษย์ จะเสด็จมาด้วยพระเกียรติสิริของพระบิดาพร้อมกับทูตสวรรค์ของพระองค์เมื่อนั้นพระองค์จะปูนบำเหน็จแก่แต่ละคนตามการกระทำของเขา ขอบคุณพระเยซู พระองค์มีรางวัลให้กับเรา ที่เราได้มาเชื่อในพระเจ้าที่เราได้สัตย์ซื่อและการขยายอาณาจักรพระเจ้า เพราะว่าพลังของการรู้จักบังคับตนเองจะช่วยเสริมพลังให้เราทำในสิ่งที่ถูกต้องทั้งที่อารมณ์ความรู้สึกอาจจะไม่สนับสนุนเป็นพลังที่จะช่วยให้เราเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องถึงแม้ว่า ยังไม่รู้สึกอยากจะทำ เคยอยู่ในสภาพนี้ไหม ในใจ เราคิดว่าอยากจะทำตรงนี้อยากจะทำตรงนั้นอันนั้นมันดี แต่เหมือนกับว่ายังขาดพลังในการทำ พระคำพระเจ้าบอกเราเช้านี้พระเจ้าไม่ได้ให้จิตวิญญาณที่ขาดอายหรือว่ากลัวแก่เราบางทีแค่เป็นพยานกับเขาเราก็ยังรู้สึกอายหรือกลัวพระเจ้าบอกว่าเนี่ยพระองค์ไม่ได้ให้เราแบบนี้แต่พระองค์ให้เลยครับการรู้จักให้ความรักให้ฤทธิ์เดชและการรู้จักบังคับตนเองคือทั้งที่อารมณ์ความรู้สึกอาจจะยังไม่เข้ามาเข้าข้างเราแต่ว่าเราสามารถเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องก็ขอบคุณพระเจ้า แท้ที่จริงคนเราก็ต้องมีอารมณ์ความรู้สึก ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิดนะครับอารมณ์ความรู้สึก อารมณ์ความรู้สึกเหมือนกับเป็นเครื่องปรุงชีวิตให้มีรสชาติให้มีสีสันแต่อารมณ์ความรู้สึกนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะนำเรา ดังนั้นการที่พระเจ้าให้การบังคับประคองตัวเองคือเมื่อเรารู้ว่าอันนี้คือแผนการอันนี้คือพระประสงค์พระเจ้าสำหรับเราแต่เรารู้สึกว่า มันยังขาดอะไรสักอย่างหนึ่งแต่พระเจ้าบอกว่าเมื่อนั้นเองพระองค์จะมาส่งเสริมพลังแห่งการรู้จักบังคับตนเองซึ่งขอบคุณพระเจ้าพี่น้องนะครับ การรู้จักบังคับตนเองคือการที่เรายอมเข้ามาอยู่ใต้พระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเราแค่นั้นพี่น้อง ไม่ใช่ว่าเราบรรลุเราทำได้เรา ไม่ใช่นะครับเป็นการที่เราเอาตัวเรามายอมจำนนอยู่ภายใต้แผนการพระประสงค์และฤทธิ์เดชของพระเจ้าและขอบพระเจ้าพระเจ้าจะส่งเสริมส่วนที่เหลือที่เรายังขาดอยู่เพราะว่า เรื่องการรู้จักบังคับตนเองเนี่ยสำคัญมากๆเพราะว่าเราต้องเผชิญกับการทดลองเราต้องควบคุมอารมณ์และความรู้สึกที่ร้อนแรงเราต้องใช้การรู้จักบังคับตนในเรื่องการบริหารเวลาต้องใช้เรื่องรู้จักบังคับตัวเองในวาจาคำพูดนี่สำคัญมากทีเดียว ไม่ใช่ว่ารู้สึกยังไงคิดยังไงเราพูดหมดเนี่ย พระคัมภีร์ก็สอนให้เรารู้จักใช้คำที่จะเป็นประโยชน์และก็เสริมสร้างคนอื่นแต่วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกพี่น้องข่าวดีตอนท้าย <laughs> ข่าวดีว่ายังไงครับพระเยซูคริสต์ทรงช่วยได้เห็นไหม พระเยซูคริสต์ทรงช่วยได้บางทีเราคิดว่าบังคับตัวเองคิดว่าต้องทำเองเหรอ แต่ขอบคุณพระเยซูพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดในทุกด้านในชีวิตและเราสามารถที่จะพึ่งพาพระเยซูเพื่อรับการเสริมสร้างพลังแห่งการรู้จักบังคับตนเองได้ อยากจะให้เรามาดูพระคัมภีร์ข้อสุดท้าย เป็นพระคำพระเจ้าที่หนุนใจมากในการที่ใช้ชีวิตอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าใช้ชีวิตในการขยายอาณาจักรของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับฮีบรูบทที่4ข้อ15 16ที่เขียนไว้ว่า เพราะเราไม่ได้มีมหาปุโรหิตซึ่งไม่อาจเห็นใจในความอ่อนแอ ต่างๆของเรา แต่ทรงถูกทดลองใจเช่นเดียวกับเราทุกประการกระนั้นก็ยังทรงปราศจากบาป ฉะนั้นขอให้เราเข้ามาใกล้พระบัลลังก์แห่งพระคุณด้วยความมั่นใจเพื่อเราจะได้รับพระเมตตาและจะพบกับพระคุณที่จะช่วยเหลือเราเมื่อถึงคราวจำเป็น ขอบคุณพระเยซูพี่น้องวันนี้ พระเยซูกำลังเชิญเราเข้ามาถึงหน้าพระบัลลังก์ของพระองค์เจ้า พระเยซูเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และสูงสุดและเมื่อพระองค์ก็ได้ถ่อมพระทัยลงมาถือกำเนิดเป็นมนุษย์และก็ได้ ใจหนี้บาปแทนเราพระองค์ได้กลับขึ้นสู่สวรรค์อยู่ที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าพระบิดา และพระองค์ทรงเชิญเราเข้าถึงหน้าบัลลังก์ของพระองค์ เชิญเราเข้าถึงหน้าบัลลังก์ของพระองค์เพื่อที่จะรับการช่วยเหลือ ในยามจำเป็นและยามต้องการในชีวิตของเรา ขอบคุณพระเจ้า พระเยซูเป็นพระเจ้าที่รับสภาพเป็นมนุษย์และพระองค์ทนทุกอย่าง พระองค์ผ่านการทดลองทุกอย่างนั้นเหมือนเรา พระองค์ต้องเผชิญกับทุกอย่างในชีวิตเหมือนเราแต่พระคัมภีร์บอกว่ากระนั้นนั้นพระองค์ปราศจากบาปอยู่ พี่น้องขอบคุณพระเยซูไหม เอเมน และพระองค์ผู้นี้ที่ทำได้ พระองค์ผู้นี้น่ะที่บอกว่าเราเจอมาแล้ว แต่ว่าเราเข้าใจในความอ่อนแอ และพระองค์บอกว่าจงเข้ามาหาเรา เข้ามาหาเราและเราเป็นผู้ที่จะมอบทุกอย่างที่จำเป็น ในชีวิตของท่าน ขอบคุณพระเยซู